ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะตุนก็พาทุกคนนะคะมาฝึกจิตนะคะสงบสุขได้ทั้งกายและใจนะดีดีมากๆเลยนะคะนอกจากจะทำให้เราสุขปิติสุขอิ่มเต็มนะคะในหัวใจแล้วนะคะเรายังได้เขาเรียกว่าได้สุขภาพได้หายใจเอาออกซิเจนเข้าหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆสิ่งนี้นะคะ ดีมากๆถ้าเราป่วยนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่อันนี้คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทแต่เราสามารถมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้อขอแชร์ไปก่อนนะคะ ตุนก็พาทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการกราบพระกันก่อนเลยนะคะกราบพระกันก่อนนอกจากจะได้ที่บอกไปนะคะนอกจากจะได้สุขภาพนอกจากได้สุขภาพจิตแล้วยังได้สุขภาพกายด้วยนะคะ จากการกราบพระนะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คำบูชาพระอิมินาสกาเรนาพุทธทางอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนาธรรมบางอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนาะสั่งคังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุโทโธพระควาพุทธังพระคาวันตังอภิวาเทมิสวะขาโตพระขาวตาธรรมโมธรรมังนะมาสามิสุปฏิปันโนพระขาวโตวสาวกสังโคสังคังนะมามิมายังพันเตวิสุงวิสุงราคะนาทายะติสระเนนะสหปัญจะศีลานิยาจามะ ถูติยามปิมายังพันเตวิสุ้งวิสุงราคนาทายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตะติยามปิมายังพันเตวิสุ้งวิสุ้งราคนาทายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ <intake> ุทธะ พุทธังสารนางคชฉามิทำมังสรนางคชฉามิ e สังฆังสารนางคชฉามิทุติยมปิพุทธังสารนางคชฉามิทุติยมปิทำมังสารนางคาฉามิทุติยมปิสังฆังสารนางคชฉามิตตะติยมปี ทางสารนางคาฉามิตติยมปิธรรมังสารนางคาฉามิตติยมปิสรังคังสารนางคาฉามิปานาติปาตาเวร,รมณีสิกขาประทางสมาธิยามิอะทินาธานาเวร,รมณีสิกขาประทางสมาธิยามิ การเมสุมิฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทางสมาทิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทางสมาทิยามิสุราเมระยะมัตชะปะมาถัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทางสมมาทิยามิ สัพพังอปปราทางคามัธาเมพันเตอุกาสะทวรัตเยนกตะตังสัพพังอปปราทางคามรเมพันเตอุกาสะขมามีพันเต อิติปิโสภะควาอาระหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณสัมปโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตาโรปุริสะธรรมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานางพุโทโธภะควาติสวะขาโตภะคะวาตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปะสิโก โอปายิโกปัจจตังเวทิตพโพวินยูหีติสุปฏิปโนโนภะขาวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปโนโนภะขาวโตสาวกสังโฆยายะปฏิปโนโนภะขาวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปโนโนภะขาวโตสาวกสังโฆยัติทันจะตาริ ปุริสยุคานีอัฏฐะปุริสปุขาเอสะพะคะวโตสาวกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขีเนโยอัญชรีกะระนิโยอะนุตตะรังปุญญะเขตตานโรกสาติ เดี๋ยวเราไปบทชุมนุ่มเทวดากันนะคะปุริมัจจทิสังราชาทัตตารถโถปาสาสติคันทัพพานางอาทิปติมหาราชายสัสสิโซปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทะนามามหาพาลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยัสสิโนโมธมานาอัดถังสุ ทักขีนันจะที่สังราชาวิลูโหตัดปัสสาสติกุมพันธานางอาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโออินทานามาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมโทมานาอัดถังสุ ปัจชิมันจะที่สังราชาวิรูปกโขปัสสาสตินาคานางอาทิปติมหาราชายัสสิโสพุตตาปิตัสสะหะโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยัสสิโนโมทมานาอัดถังสุ อุตรันจัติสังราชากุเวโรตัดภสษาสติยักานางอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทานามาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอัดถังสุปุริมาทิสังทัตตัรโถทัตคิเน,นะวิลูหะโก ปัจชิเมนะวิรูปกโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตาโรเตมหาราชาสมัมนตาจตุโรทิสาทัทละมานะอัดถังสุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขระตะเตจันตะลิเควิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตรุวนันคหาเนเคหาวัตุมหิเขเตเตภุมมาจะยันตุเทวาชาลฐาละวิสเมยักขะคันทัพพนาคาทิฏันตาสันติเกยังมุนิวาราวัจนางสัทโวเมสุนันตุ ธรรมัสสวะนากาโลอยามภาทันตาธรรมัสสวะนากาโลอยามภาทันตาธรรมัสสวะนากาโลอยามภทันตาเดี๋ยวเราไปนั่งสมาธิกันนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาแผ่เมตตาทำสมาธิแบบ48่นะคะก็คือหายใจเข้าหายใจเข้านับ1 2ึ่สามส ท้องป่องนะคะแล้วก็การหายใจไว้นับ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยผ่อนลมหายใจออกนะคะช้าๆนับ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8แล้วก็ท้องแฟบนะคะเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะก่อนอื่นก็คือเปิดเพลง c a n o n in D major นะคะหรือจะทำไปพร้อมกับตุ่นก็ได้ โอเคนั่งตัวตรงนะคะแล้วก็มือขวาทับมือซ้ายหลับตาเท้าขวาทับเท้าซ้ายด้วยเราสามารถยิ้มด้วยการให้กายนำจิตไปก่อนนะคะยิ้มเลย เราไปแผ่เมตตากันนะคะจนนั่งไป16นาทีส6บหกนาทีอิ่มเต็มมั่งข้างเหลือเฟือนะคะรู้สึกปิติสุข,ดสขเดี๋ยวเรามาแผ่เมตตาให้ตัวเองแล้วก็สับพัตกันนะคะอาหังสุขิโตโหมี้ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิดอาหารนิทุโคโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์อาหารอเวโรโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรอาหารอพยาปโชโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อาหารอานิโคโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกใจสุขีอตานางปาริหารามีขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรเกะกันและกันเลยอพยาปชาโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขขีอัตานางปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ